เป็นดีเด่นแล้ว อุ้ยไปแล้วหนูหนูเอ๊ะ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 แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเออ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 เอาแล้วเอาแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ ได้เวลาดาวเรืองเป็นลันล้ากันแล้ว ไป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  ดูดูพี่ทองดูพี่ทอง วันนี้ไม่บอกพี่ทองเลยนะไปโรงเรียนแล้วน่ะ ไปแล้วครับไปแล้วพี่ทองอยู่บ้าน เดี๋ยวดาวเรืองไปหาอาหารมาให้กิน ดาวเรืองไปเอาหญ้ามาให้กินนะครับ รออยู่บ้าน มาแล้วค่ะมาแล้ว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  มาแล้ว สาวตัวตึงของเรามาแล้วดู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 ตั้งหน้าตั้งตามาแล้วอืออืออือ อือ เพราะพี่ฟ้าลงรับตั้งนานแล้วอืออือ เบรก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  เบรก อืออุ้ยวันนี้ไม่เบรกค่ะวันนี้ไม่มีเบรก <laughs> วันนี้ไม่มีเบรกเออ วันนี้ไม่มีเบรก ต้องเข้ามาหาถึงในบ้านพี่ฟ้าเลยวันนี้ เออ
กินกล้วยผมกำลังกินกล้วยผม มาโรงเรียน
ดู
จากแห้งเถอะ
ไม่ไม่ยอมกินเลยดาวเรืองไม่ยอมกินเลยทักทายพี่ฟ้าก่อน พี่ฟ้าก็ดูพ่อน้อมตัดต้นกล้วยไว้ให้ โอ้ กินว่าดาวเรืองเห็นไหมพี่ฟ้าก็เก็บกินเก็บกินอ่ะเก็บกินมาลูก
ไอ้ทางที่งานที่ไปโมจูไปจ่าเลย
<laughs> เออเออเก็บกินเก็บกินดูพี่ฟ้าเขาเก็บกินเก็บกินน่ะ เออเก็บกินหน่อยเอออย่างนั้นแหละเอาแย่งกัน เออ ดูพี่ฟ้าไม่ยอมเคี้ยวเลยดู ดูจับโยนจับโยนวับ จับโยนจับโยนเลยวับ ดาวเรืองเอ้ยไม่ยอมกินไม่ยอมกิน พี่ฟ้าได้สิบลูกดาวเรืองเพิ่งจะได้สองลูกเอาไม่กิน ดูหมดแล้วหมดแล้ว โอ้พี่ฟ้ากินหมดก่อนแล้ว หมดแต่ลีลา พูด แม่เพิ่นกับพ่อแม่
ไประทึกมองได้ดอกมึง
อันนี้จะไปลองที่ไหนคอยดูเด้อ เพราะว่าพี่ฟ้าลองรับตั้งแต่อยู่นู่นดาวเรืองเดินมาถึง นู่นแล้ว เออพี่ฟ้าลองรับแล้วพอเข้ามาถึงบ้าน เงียบกริบ เดี๋ยวจะไป ดู <laughs> เดี๋ยวจะพาพ่อหนอมไประทึกที่ไหน เอาไปแล้วไปแล้วหางดูหางดูหาง ดูหาง
จะตอนนั่งโต๊ะนอเลย
ดูหาง มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้กำลังค่อยๆเดินกันมาอยู่ ยังไม่มีใครรีบไม่มีใคร จะว้าวุ่นก่อนเลยนะคะดู ดูพี่ฟ้าจะลองไหมดูเงียบค่ะเงียบกริบ เงียบกริบอยู่ อยู่ ตอนนี้ยังเงียบกริบอยู่ โอ้ แสดงว่า พี่ฟ้าทุกวันนี้ เขาเป็นเด็กดีแล้วใช่ไหม เป็นเด็กเรียบร้อยแล้ว พี่ฟ้าบอกว่าไม่มีระทึกหรอกทุกวันนี้น่ะ หยุดให้มีระทึกแล้ว
ตาบอกถ้ามี เอฟ ซี รอลุ้นไม่ระทึกหรอก
<laughs>
ไม่ให้ดูหรอกไม่ให้ขายหน้าพ่อหรอก
เออดูดูดู ดู
เจ้าละเจ้า
บอกว่าไม่ระทึกแล้วไม่ระทึกแล้ว เออหยุดหยุดแล้วหยุดแล้ว เป็นนักเรียนดีเด่นแล้ว อุ้ยไปแล้วหนูหนูเอ๊ะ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 แล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแล้วเออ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 เอาแล้ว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  เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วไม่รู้จะดูคู่ไหนเอาเอาไม่รู้จะดูคู่ไหน เออเจ้าก็พอเจ้าเอา เจ้าก็พอเจ้าเอาสองสาวก็พอสองสาวเอา เฮ้เฮ้ <laughs> บอกแล้วบอกแล้วว่าอย่าระทึกระทึกเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ย <laughs> โอ้ยให้ให้ก็ไปทักทายเด็กน้อยเนี่ยเถิน
กำลังย่องว่างันเอง
<laughs> บอกว่าอย่าย่องพ่อน้องมา <laughs> โอ้ยก็ไปทักทายเด็กน้อยในเด็กน้อยอยากใครไปหา
คอยดักคอยดักไว้เป็นของเลย
<laughs> เออ <laughs> ไอ้ฟ้า ก็บ่เหี่ยวจะได้กับเข้าย่างไปหาอีนั่นเนาะ
ทำไมเฮ้ย เราไปกำลังว่าแล้วไหม
เขาย่างไปหาเด็กหญิงจันเจ้าเนี่ย
จันเจ้า
เออ
สอนนะ จันเจ้าแอ๊ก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 สอนไหมกี่หรือ
เออ เออย่องแน่บ่ได้
มา
เจ้าเอ้ย
มาเร็วมา
เจ้าคนช่วย ดูดูประโยคกันดูดูดูประโยคกันดู
เอ๊ะอย่าบ้านเลย
ดูประโยคกันดู ดู
เรากอดอะไร
ตาเอตาเอ <laughs> ไปหาพ่อปะไปหาพ่อปะ
มาเช็คเลย มา เย้
พี่ดาวมองหน้าเลย แล้วว่าสองสาวนี่เป็นอะไรกันน่ะ หืมมาโรงเรียนต้องมีเสียงด้วย แล้วเขาไปใส่บันไดเลยเนาะพี่ฟ้าเอ้ย
ยับโตได้เลยวะ
ให้เขาย่างไปทักทายผู้อื่นแน่กับบันไดเลย ฮะ แต่อยู่แต่กับเจ้าของอย่างเดียวเลย
ไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่กับฉัน ต้องอยู่กับฉันอย่างเดียว
หันหน้ามาลูกฟ้าฟ้าหันหน้ามาละ เวลาจังสี่ละเสย เวลามีของกินเราบ่สนใจพี่ดาวเรื่องเลย ดาวเรื่องบ่ยอมกินเลย ฝ่าเก็บวานปั๊บวานปั๊บ ดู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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปูไปหาแล้วปูไปหาแล้ว
ร้องทำไมอ่ะ ร้องยังไง
อ่ะปูไปหาแล้วทำยังไงอ่ะ
ร้องทำไม
เฉย
ร้องทำไมพี่เพราะเจ้าร้องนี่เลยพี่ฟ้ากับดาวเรืองก็เลย
<laughs> จันจันเจ้าบอกว่าวันนี้พี่ฟ้าทำไมมาแปลกๆจังเลยจัดการให้สักหน่อย
ระทึกเลย ยุ่งยุ่งยุ่ง
ใช่ไหมล่ะ
ยุ่ง
เออ
ยุ่งยุ่ง
ก็เลยจะเปิดประเด็นเลย เปิดประเด็นเปิดประเด็นเลยได้เรื่องเลยใช่ไหมจันเจ้าใช่ไหม อันไหนกอดปูก่อนกอดปูก่อน
นิ่งมากนิ่งมากนิ่งมาก
กอดปูแล้วลูกกอดปู กอดปูกอดปู
เออ
เนี่ย
กอดกอดเออ
ไปไหนเอาจะไปไหนเอาเอานี่นี่ นี่เอาเอา ไงไง ดู อันนี้ก็อิจฉาอีกนี่ นี่ตัวอิจฉานี่
เราเรา
ฮะ
เรา เราไหม
พี่ฟ้าห้องเอาแล้วพี่ฟ้าห้องเอาแล้ว ห้องเอาแล้วเอาขาหลังค่ะขาหลัง
เจ้าเจ้าหยุดหยุด หยุดหยุดอย่า
ขาหลัง ขาหลัง
อย่าลีลาอย่าลีลา
ขาหลัง
มือพันแล้ว
เออขาหลัง
พันแล้ว
เอาขาหลังปูบ่เอา
ไม่ทันแล้ว
ขาหลังแล้ว
ไม่ให้หลังหรอก
ค่อยเจ้าค่อยก้าวค่อยก้าวเอา อืม บอกว่าปูมาจากไหนซื่อๆบ่มีหยังมาให้กิน
มือจับมือจับมือหมุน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 
ปูมาซื่อๆ
เออหมุนเออหมุนเออ
อ่ะไปแล้วไปแล้วไปน้ำพี่เล้าแล้วเอ้าเอ้าไปน้ำพี่เล้าแล้วเอ้า เอ้า อี บอกว่าปูมาซื่อๆเนาะบ่เอาหยังมาให้เจ้ากินเลย เดี๋ยวดูดูจะถอยหลังไม่ยอมปู่ไม่ยอมเอาไม่ยอมยังไม่ได้ขาหลังใส่ปู่ไม่ยอม เพราะว่าวันนั้นก็แกล้งปู่ใส่รั้วแล้ว วันนี้ยังไม่แกล้งจนเจ้าบอกว่ายังไม่แกล้ง
หาพี่ดาวไป หาพี่ดาวดิ
จะไปไหมเอาเอา ปู่ขี้เกียจเล่นแล้วปู่ขี้เกียจเล่นกับหลานแล้วเอา ปู่ขี้เกียจเล่นเอาเอา สะเกตโอ้ เอา เออเออบอกว่าเจ้าไม่ไปน่ะเจ้าไม่ไปน่ะ เจ้าไม่ไปน่ะปู่จะไล่เจ้าไปไหน อืมจะไล่เจ้าไปไหน
จ้ากันจ้ากันจ้ากันจ้าจ้า
สั่งได้ไหมไม่มีของกินเออเห็ดคัก เออ ได้เห็ดคัก ไปน้ำไปน้ำเออไปน้ำ เออไปน้ำเออยางน้ำยางน้ำ เขียดบอเขียดบอปูหายังให้กินเขียดบอ เออ เออปูนี่เนาะ ไม่ยอมเอายังมาให้ลากินเลย เออเออ อันนี้ลูกมามามาปูเขาบอกไม่ให้กินน้องพี่ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้น นาทีระทึกกันใหม่นะคะ นึกว่าจะไม่มีพี่ฟ้าก็ทำให้ระทึกจนได้ อ้าวก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ สวัสดีค่ะ